ว่าสิเป็นวอนวัยรุ่นบ่ว่าสิเป็นแม่ห้างน้อยให้สำหรับทีมงานสอทอบันหน่อยดอนจูดเฮาอยู่ใส่ทีมงานสอทอเนาะน้องไส้เจ้าของเงินยี่สิบบาทขอบคุณหลายๆเด้อน้องไส้เด้อเดี๋ยวพี่สาวลองให้ฟัง อ่าไวออย่อคู่ค่ะยกที่แรกแหกที่มานล่ำก่อนสะก่อนกันแล้วกันเนาะค่ะเฮียนมีพอกอมีคู่ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวค่ะคุณพ่อสายทองชัยกูดคุณแม่จันไทยหน่อยศรีนครขอบคุณเจ๊หน่อยคนสวยนะคะตาเขาซอยยากกับบอเหลวหยอดเนาะ ฝ่ากมาเบิงมาลำเอื่อยเอ้ยจะเป็นข่อยสิได้บุญหลายค่ะ กินโลดเด้อเท่าเด้อกินโลดแต่แต่ข่อยบ่กินข่อยก็ยังซ้ำนี่อยู่เหล่าเบียร์นะ <laughs> จ้ากินเลยจ้ารูปรอกินโลดเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ กินครับกินโลดกินนั่นเจ้านั่นกินให้มันค่อยแข็งนั่นเออ กินโลดเจ้าของนั่นอย่าเดเซมู เศร้ามีแห้งจะข้าวเด้อผู้สาวเด้อ แล้วว่าสาธุสาเทว่าเป็นเจ้า ผู้ขับปากเก้าเว้าอีละเฮ็ดอย่างละปันโล ทั้งคาถานิยมคุณผู้ผู้กอให้ลงมาสาทอมาสอยยำลำ พร้อมคุณศีลคุณธรรมนาโคไตแผ่น ทอละนีกาแมนหมอเฒ่าเจ้าหลวง อยู่ในสวงโลกาเทวดาทั้งหลายให้มาสาเร็วไว้ยาสิได้ ตกต่ำยำลำรอ โอ้ยอย่าว่าทกสูงลงเด้อข่อยเบิ่งเด้อข่อยพี่บ้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ โอ้ย โอ้ยละน้อ ละนวล นี่ผู้เดียวนี่ล่ะได้เว้าหยอกผู้อื่นก็บ่กล้าดอก <laughs> ตัวเขา เอาเดินก่อนเด้อหมอเทียนเฮาบัดนี้ล่ำไหวอ่อย่อคู่เป็นล่ำก่อนประยุกต์ฝากตอนพี่น้องบ้านเฮายี่ยกที่แรกแหกที่หมานคุณพ่อสวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะพ่อเนาะโอ้ยบอกกันย่ำใดก็คือเก่าอยู่พ่อเฮา สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพ่อเด้ออยู่ดีมีแห้งกันแล้วกันค่ะ อบอุ่นหัวใจเหมือนเดิม เท่าบ่เป็นเนาะพ่อเนาะเท่าเท่าอยู่เท่าเป็นตะหักเนาะพ่อเนาะเท่าเท่าใดเฮงเป็นตะเบิงเด้อเจ้าพ่อ ทีมงานสาวลูกสองขอเสียงหน่อยจ้า ลูกสามแล้วว่าลูกสาม <laughs> แม่นมานอคุณแม่นมานอคุณกันบนเมื่อนี้ป่าลวงละทางบนคุณละเมื่อนี้ป่าลวงละทางบนคุณพอเป็นละสถาสากันละเบิดบานหลานมาลองกะหายถือทำนองอย่ามีเพมีบาน มีบานคุณครูบาอาจารย์ยาเสขายกินอาหารมาแม่สวยหนูเขาต่อสู้วังแข่งสิ่งดีเขาต่อสู้วังแข่งสิ่งดีให้มาที่คุณพาราตานันไตแก้วแถวทั้งนั้นทำมาขันแปดหมื่นแถวทั้งนั้นทำมาขันแปดหมื่นลาเปิดเงินยาลามาถอนซอยสู้มนความรู้ตั้งแต่เรียนมา มนความรู้ตั้งแต่เรียนมายาเด็กข้าจากการละซอยฉันละเด้อค่ะมามาแล้วมาแล้วเบิงเปิ้นมาเป็นแถวตุ่มซุ่มใหญ่มารับขันดอกไม้มอนในแต่งคายเตรียมเราไว้ครบเครื่องปัญญังเตรียมเราไว้ครบเครื่องปัญญังเวลายามลาละก็ทำเอาไว้หมอลำลองลำลองก็หายถือคำน้องขึ้นหน้าโยงโยงโยงยองอาคนละลองได้ฟอนได้ฟอนอายามน้องแก้วลำไปสู่กาไปมาซอยนางสาไปสู่กาไปมาซอยนางสากันคาถาอาทันละสู่อันเรียนใดในบทมันทำมาขันแปดหมื่นในบทมันทำมาขันแปดหมื่นในคนฟังสะอื้นละย่อยองว่าดีมาเมื่อนี้สู่ต่อคารมมาเมื่อนี้สู่ต่อคารมไม่สมแล้วกับเป็นหมอสาลือกันกายย่อผู้ไว้สิลาละไปทางใดย่อผู้ไว้สิลาละไปทางใดขอให้ผู้ขาได้เดเดกันไหมขอกลับไปพวกทานคนฟังสิเหตุยังทำอย่างกะตาละมีครูเขาเศร้าเอาไว้เอาไว้ละสานาคุณพ่อรอตะฟังบัดนี้ไผสิเหี่ยวก็ไผ ทีมงานผู้ผู้บาเมียเผือขอเพลงในใจอยากได้สองว่าสัน ขอให้ผู้ใดเนาะขอให้เจ้าของหรือขอให้เมียเนาะ ขอให้แม่บ่คะ ในใจอยากได้สองในสมองอยากได้เบิดปันหน่อยว่าสัน สาวเสือขาวสู่เขาเด้อเอ้ยเด้อ อย่ายอมแพ้เฮาเด้อผัวเฮานั่น อย่าย่านผัวนั่นอย่าย่านใหญ่แหละจังพ่อกันกินข้าวคนละหัวลูกคนละพ่อนะแม่อย่าย่านอย่าย่านเสื้อข่อยนี่เต้นไปเลยบ่ต้องกลัว แม่นบอกคุณแม่ไพ่แม่นว่าแต่แม่นบอกถือใจแล้วมา โยซ้ำผัวมาสิยาน น้อย ย่านแน่แต่ผัวเขาทน อายกที่แรกแหกที่มานอันนี้แม่นเดือนสุภาพพรไหวคู่ แล้วไหวผู้เพิ่นมาฟังผู้อยู่หลังผู้อยู่หน้าผู้มาฟังผู้ขาก็ขอบบุญขอบคุณกาผู้เพิ่นทำบุญสาธายาพอแล้วผู้เพิ่นสร้างเพิ่นก็บ่ทิมเฮียนทิมข้องหนูได้มาฉลองกะสาธุสาธุ สาธุเด้อเกิดสะใดให้พ่อขอรวมหัวบุญพี่น้องชาวบ้านน้อยดอนโจดของเฮาสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาให้ได้บุญหลายๆบุญประจำปีกฐินมหาสามัคคีอันยิ่งใหญ่ที่พี่น้องสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาขอบคุณทีมงานชาวคณะผ้าป่าที่นำเงินนำทองมาให้จากช บุรีค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ขอให้ได้ลังกลับคืนเป็นร้อยล้านพันล้านกันแล้วกันเด้อค่ะ คอยเสียเอาเจ้านี่ละ เท่านั้นบ่มีมารยาท บ่มีสัมมาคารวะอุจจาระปัสสาวะ คอยเสียเอาเจ้านี่ละ มีมารยาทดี ทีมงานสาวลูกสองของเรากินเบียร์ทากันแล้วกันค่ะเอาม่วนหาทางโลกหมอแค้นเฮาบ่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดตอนท่อนคือเอาความมวลความซื่นฝากตอนพี่น้องสักก่อนกันแล้วกันนะคะ โอ้ยตบมือให้เจ้าของแน่จ้า โอ้ยอ่อนส่วนกระสอบเด้น้องเอ๋ยเนาะ อ่อนส่วนกระสอบเด้เนาะ เป็นตะอุ่นใจอยุทธหันมามีหยังมีแต่เหล่ากับเบียร์กับลูกให้โลกกับบินเลข นี่โอ้ยถือใจเธอได้เอ่ยโอ้ยอย่าว่าจะเปีกตัวเอ่ยคอยสิลงก็ล่ำเอาดอกเอ่ยให้คอยได้บายมือเจ้าคอยกับพ่อใจละเอ่ย จ้า เดี๋ยวน้องสาวสิเป็นอ่าห้อยกอดผู้ยอดด้วยแท่นใดเนาะโอเคโอ้ยเจ้าคือบอกง่ายเถอะเอ่ยเจ้าผู้งามคักเนาะ หน้าตาว่าเป็นคนอยู่อิสราเอลเนาะ ไปอยู่ว่าอิสราเอล มา ในใจอยากได้สองพิเศษสำหรับผู้บ่าวบันหน่อยขอมาไว้รอบนี้เออเพิ่นมาเอื้อยอย่าอ้ายอย่าฟังแห้งแห้งเพลงนี้อ้ายขอมอบให้เมียอ้ายเด้ออย่าให้ไผเด้อแล้วว่าผู้ใดเจ้าของเพลงยกมือขึ้นเลยจ้าเจ้าของเงินยี่สิบบาทเจ้าของเพลงอยู่ใส่เนาะ แล้วขอให้เมียเล่าแล้ววะเจ้าบ่เมียเล่า โอ้ยวาสนาเจ้าคักเนาะอ้ายได้เมียงามคัก ขออนุญาตหยุดดนตรีไว้ก่อนนะคะ ประกาศก่อน ต้นเงินหมู่บ้าน ที่พี่น้องรวบรวมเข้ามาเนาะค่ะเฮาขอประกาศเป็นทางการของเฮาเป็นความภูมิใจของเฮาคุณพ่อผู้ใหญ่มอบหน้าที่นี้ให้เมียหน่อยเล่าหมอลำเดือน <laughs> เบาแทนเนาะว่าเบาเป็นคือผู้ใหญ่บ้านเราเลยให้เบาแทนนี่เมียต้นเงินหมู่บ้านหนึ่งหมื่นโอ้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้ยคู่ก็ได้เนาะเอาส่งคู่ไว้พ่อโลกไว้หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาทพี่น้อง อันนี้คือเงินในต้นเงินในหมู่บ้านเลยค่ะต้นเงินจากชลบุรี หนึ่งแสนเก้าพันบาทขอเสียงตบมืออีกเทื่อพี่น้อง เงินดิจิตอลฟันเอา บ่ได้ง่ายดอกเงินดิจิตอล รวมกันแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาทเสียงตบมือสดๆนะจ้าพี่น้อง ชลบุรีที่รัก ขอบคุณหลายๆเด้อชลบุรีที่รักของเฮาที่รวมกันเนาะค่ะขอบคุณสำหรับพี่สำหรับน้องคุณพ่อผู้ใหญ่ของเฮาจะเป็นดีเด้พอแล้วว่าอีพอแล้วบอกเป็นเป็นแล้วว่าข่อยนี่บ่แม่นผู้คุมหมู่เจ้าข่อยบ่แม่นคนบังคับบัญชาหมู่เจ้าไทยบ้านต้องเบิ่งผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮือนเฮาจังสิหงเงืองเหลืองเหลื่อมขอเสียงตบมือให้สำหรับคุณพ่อผู้ใหญ่ของเฮาในบาทนะจ้า ผู้ใหญ่ใจดีในใจอยากได้สองของไอ้เฮาสักวันกันแล้วกันจ้า นี่ ผู้บ่าวผัวเมียเผลอเด้อ ให้เว้าหยอกในเด้ออายเด้อเมียเจ้าบ่มาดอกเนาะ หยอกซื่อๆดอก เอออย่า